การให้กำลังใจกับตัวเองให้ลุกขึ้นมาใหม่เป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่าการหาเงิน การให้กำลังใจกับตัวเองให้ลุกขึ้นมาใหม่เป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่าการหาเงิน เมื่อผู้คนพูดกับผมว่าผมไม่รู้หรอกว่าคนจนรู้สึกอย่างไร อย่างไรผม มักจะหัวเราะและพูดว่าคุณรู้ไหมว่าคนที่ต้องขาดทุนเป็นล้านรู้สึกอย่างไร คุณรู้ไหมว่าสติปัญญาความคิดอารมณ์ร่างกายและจิตวิญญาณของคุณจะถดถอยมากลงขนาดไหน และเหตุผลข้อหนึ่งที่ผมแนะนำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก็คือว่าพวกเขาให้ความใส่ใจกับการปฏิรูปปัจเจกชนในเรื่องสติปัญญาความคิดอารมณ์ร่างกายและจิตวิญญาณ ผมรู้ดีว่าการสูญเสียความเชื่อทั้งหมดรวมทั้งความเชื่อมั่นในตัวเองมันเป็นอย่างไร และผมรับประกันได้เลยว่าการสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองนั้นมีค่ามากกว่าการสูญเสียเงินล้านเสียอีก เมื่อธุรกิจ ที่หนึ่งของผมล้มเหลว พ่อจนของผมรู้สึกเสียใจและอับอายมาก ในทางตรงกันข้ามพ่อรวยกลับพูดว่าทำต่อไปเศรษฐีเงินล้านส่วนใหญ่ ล้มเหลวถึงสามครั้งกว่าจะสำเร็จได้ โชคดีที่ผมล้มเหลวเลือ ล้มเหลวเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น แต่การที่จะเริ่มใหม่อย่างถูกต้องหลังจากที่ล้มเหลวถึงสองครั้งแล้ว เป็นสิ่งที่ท้าทายจิตวิญญาณอารมณ์และกระบวนการสร้าง กำลังใจให้กับตัวเองขึ้นมาใหม่อย่างมาก แต่ทันทีที่ผมทำสำเร็จเงินทองก็ไหล ไหลมาเป็นเทน้ำเทท่าทีเดียว การให้กำลังใจกับตัวเองให้ลุกขึ้นมาใหม่เป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่าการหาเงิน และเหตุผลที่ผมแนะนำให้ลองเริ่มเข้าร่วมทำธุรกิจกับบริษัทที่ดำเนินธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายดู ก็เพราะว่าบริษัทเหล่านี้จะ ให้ความใส่ใจในเรื่องของการสร้างกำลังใจหรือสำหรับบางคน มันอาจจะเป็นการรื้อฟื้นกำลังใจให้กลับคืนขึ้นมาใหม่อีกครั้งก็ได้ และเมื่อสร้างกำลังใจได้แล้ว หลังจากนั้นจึงค่อยคิดกลับไปสร้างธุรกิจ ถ้านี่เป็นเรื่องที่คุณสนใจ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเลือกบริษัทที่ทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ซึ่งมีการอบรมที่เน้น ที่การพัฒนาตัวคุณเป็นสิ่งแรกมากกว่าที่จะเน้นให้คุณออกไปขายสินค้าหรือขายแผนการตลาดของเขา และเมื่อได้พบบริษัทที่เหมาะสมกับคุณที่สุดแล้ว งานของคุณก็คือเข้ารับการอบรมตามโครงการที่บริษัทเหล่านั้นจัดไว้ และพยายามพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็เพียงแต่จัดการอบรมให้เท่านั้น เป็นหน้าที่ของ คุณเองที่จะต้องทำมันให้สำเร็จ ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง คุณจะเลือกที่จะทำตามวิธีของคุณก็ได้ แต่ขอให้จำไว้ว่าการย้ายจากด้าน E และ S ไปที่ด้าน B และ I นั้น สิ่งที่คุณจะต้องทุ่มเทลงไปนั้นมันมันมากกว่าเรื่องของเงินหลายเท่าทีเดียว ในขณะที่ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายจะมีการอบรม การช่วยเหลือ ซึ่งจะนำคุณผ่านกระบวนการพัฒนาตนตัวเองได้สำเร็จ ฉะนั้นผู้ที่เข้าสู่ด้าน B ด้วยวิธีนี้จึงจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าและเสี่ยงน้อยกว่า